สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือวัดพิชญาติค่ะ ซึ่งมีชื่อเต็มๆว่าวัดพิชยญาติการาม ชื่ออาจจะเรียกยากนิดนึงนะคะ วัดนี้นะคะตั้งอยู่บริเวณคลองสานนะคะ ใกล้ๆกับท่าดินแดงเนาะ แล้วก็เป็นวัดที่เราพามาทัวร์บุญหนุนความรู้ในเดือนพฤษภาคมค่ะ แล้วก็ในภาพเนี่ยเราบันทึกไว้ตอนที่มาจัดกิจกรรมครั้งแรกนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมนะคะ วัดแห่งนี้นะคะมองเผินๆเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นนะคะ แต่ปรากฏว่าเราเข้าไปชมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระประธานหรือพระสำคัญในอุโบสถเนี่ยซึ่งมีถึง 3 องค์ด้วยกันค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องราวของภาพวาด ภาพเขียนที่อยู่ที่ประตูแล้วก็หน้าต่าง แล้วก็ยังมีอีกมากมายเลยค่ะ ที่เรานึกไม่ถึงเลยนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือเราพาเพื่อนๆเดินเข้าไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดผ่าน สามารถสักการะได้ก่อนนะคะ แล้วก็สามารถเดินเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะไปพบพระประธานนะคะ ซึ่งเรียกชื่อว่าเขาเรียกว่าเรียกตามชาวบ้านหรือว่าเรียกง่ายๆนะคะ ก็คือหลวงพ่อสมปรารถนาค่ะ ใครมาอธิษฐานอะไรนะคะ ที่เป็นสิ่งดีที่เป็นเรื่องดีก็จะสมปรารถนาค่ะ ก็เดี๋ยวเราพากันไปชมด้านในนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บริเวณทางผ่านที่จะเข้าสู่ตัวอุโบสถนะคะ ตรงนี้ก็มีเรื่องเล่านะคะ แต่ว่าอุบไว้ก่อนค่ะ ที่นี่นะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊กแอบซ่อนอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งน้องแจ้งเนี่ยก็ได้เล่าให้พวกเราฟังเป็นที่สนุกสนาน เรียกว่าได้ฟังทั้งเรื่องของวัดไทย จิตรกรรม ฝาผนัง ศิลปะต่างๆ แล้วก็รวมถึงการซ่อนของเรื่องสามก๊กไว้ในจุดต่างๆ และนี่ก็คือหลวงพ่อสมปรารถนานะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยเราพาออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็พาเดินชมค่ะ กิจกรรมทัวร์บุญหนุนความรู้นะคะ เราก็ให้ความรู้ก็เริ่มจากการทำสังฆทานนะคะ แล้วก็มีการให้ความรู้ตั้งแต่อุโบสถไล่ไปพระเจดีย์แล้วก็เป็นพระปางนะคะ ก็ถ้าใครมาทริปนี้นะคะ อยากให้เตรียมใส่ถุงเท้ามาด้วยเนาะ เพราะว่ามีส่วนที่จะต้องเดินไม่ใส่รองเท้านะคะ แล้วก็ถ้าอากาศร้อนเนี่ยพื้นค่อนข้างร้อน อันนี้พบเจอมากับตัวแล้วค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆเตรียมตัวนะคะ เรามีน้ำดื่มให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกระหายน้ำอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก็แนะนำให้จิบน้ำเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนมาก แล้วก็ถ้าเราจิบน้ำบ่อยๆเนี่ยมันก็ป้องกันการเป็นฮีทสโตรกได้ด้วยนะคะ คลิปนี้เนี่ยเรียกว่าเอาใจเพื่อนๆสายบุญรวมไปถึงสายสถาปัตยกรรมนะคะ เพราะว่าแทบไม่มีต้องเรียกว่าไม่มีคนเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณโจเนี่ยบันทึกภาพไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ที่เราไปถึงก่อนที่ทางเพื่อนๆจะมาลงทะเบียนกันนะคะ และตรงนี้นะคะเป็นจุดก่อนที่จะไปขึ้นพระปรางค่ะ นี่ค่ะพระปรางและจุดนี้นะคะต้องถอดรองเท้า ก็วิ่งกันใหญ่เลยค่ะ วันนั้นก็มีความสนุกสนานมากมายเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ยังมีทัวร์บุญหนุนความรู้อีกรอบหนึ่งก็คือรอบวันที่ 18 พฤษภาคมนะคะ ก็คือวันเสาร์นี้ ถ้าสนใจก็ติดต่อคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ที่ก็เหลือไม่มากแล้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ